นิทานยอดเรื่องเล่าจากจีน เขียนโดยคีรีบูน เล่าโดยครูเคส ดร.เนตรปริยามุสิกชัยชุมชัยโย
และพี่หนึ่งประภัสเข็มโคตร เราไปฟังกันเลย
ใบเรือและไม้พาย ในแม่น้ำใหญ่สายหนึ่ง มีเรือหาปลาลำหนึ่งกางใบสีขาวออกกว้าง และลอยละล่องลงไปตามกระแสน้ำ ใบเรือนั้นมีหน้าที่ดันเรือให้แล่นไปข้างหน้าด้วยแรงช่วยของลม มันจึงมองดูเงาตัวเองในน้ำด้วยความพึงพอใจ มันคิดว่าตัวมันเนี่ยช่างเหมือนปีกผีเสื้อตัวมหึมาที่แสนสวยงาม และมีพละกำลังมหาศาล ว่าแล้วเจ้าใบเรือสีขาวก็เริ่มเยาะเย้ยไม้พายที่กำลังพักผ่อนอยู่ใกล้มัน
โอ้โหไม้พาย เจ้าช่างขี้เกียจและไร้ประโยชน์เสียนี่ไกล เรือต้องอาศัยข้าเพียงผู้เดียว จึงสามารถแล่นลิ้วไปในหมู่คลื่นได้ แล้วเจ้าล่ะทำอะไรบ้าง นอกจากนอนอย่างเกียจคร้านอยู่ที่นั่น
ไม้พายเงียบอยู่ ดูเหมือนมันกำลังหลับสนิท แล้วชายหาปลาก็กลับบ้านในตอนเย็น เมื่อเขาแก้เชือกเสาใบ ใบเรือสีขาวก็หุบลงทันที ชายหาปลาม้วนใบเรือเก็บและหยิบพายออกมาพายเรือ แล้วเรือหาปลาลำนั้นก็กลับลำมุ่งหน้าสู่บ้านของเขา ใบเรือสีขาวจึงตะโกนขึ้นมาอย่างสิ้นหวังว่า
ทำไมท่านจึงม้วนข้าเก็บและใช้เจ้าไม้พายโง่เง่านั้นแทนเล่า <laughs> คราวนี้เจ้าเข้าใจหรือยังล่ะ
ไม้พายซึ่งถูกจ้วงลงไปในน้ำอย่างเร่งรีบตะโกนขึ้น
เจ้าต้องโอนอ่อนผ่อนตามลม แต่ข้าสามารถต่อต้านลมได้แม้ตัวจะเล็กเพียงเท่านี้ก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนต่างก็มีความสามารถและมีความสำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรเปรียบเทียบหรือนำมาเยาะเย้ย แต่เราควรจะนำเอาจุดแข็งของทุกคนมาช่วยกันทำงาน